BP Channel ครับ เกมแมตช์เดย์ที่ 4 ของฟุตบอลไทยลีกเตะมีอีก 3 คู่นะครับ เมื่อค่ำ วันเสาร์ที่ผ่านมานะก็ถือเป็นความผิดหวังของแฟนบอลสาวกฉลามชลชลบุรี FC ครับ วันนี้แพ้คาบ้านนะฮะก็เกือบจะยันได้เหมือนกัน แต่ว่า มาเสียจุดโทษช่วงทดเจ็บ แล้วก็แพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปนะครับก็ยังเป็นผลงานอย่างยอดเยี่ยมของโค้ชแบนทัตวันศรีปานนะครับ ที่เดินหน้าคือเล่นอาจจะไม่สนุกเร้าใจอะไร แต่ว่าเป็นบอลเน้นผล นะครับทำให้พวกเขายังคงอยู่อันดับที่ 2 อันดับที่ 3เนี่ยเกาะไปนะครับก็มีคะแนนเป็นรองแค่บุรีรัมย์ก็เช่นเดียวกับราชบุรีครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฟอร์มเด็ดดวงขึ้นหม้อที่สุดเลยเหมือนกันนะครับ ทีมหนึ่งนะเพราะวันนี้จะเจอบิ๊กแมตช์กับการท่าเรือนะครับ ก็เผด็จศึกไปได้ 1-0 นะฮะ ทีมที่กำลังย่ำแย่คือการท่าเรือครับ เพราะว่า 3 นัดนี่ไม่ชนะใครติดต่อกัน จากทีมเต็งแชมป์มาตอนนี้จะกลายเป็นเต็งแชมป์ไปแล้วนะจากเต็งแชมป์เป็นเต็งแชมป์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องแก้ไขต่อไปครับไม่งั้นลูกทีมเลสเตอร์กาม่าเนี่ยแม่ไม่ไหวแน่ เพราะว่าตั้งเป้าว่าจะเป็นแชมป์ลุ้นแชมป์ตอนนี้โอ้โหเรียกว่าหาทางกลับไม่เจอเลยนะครับ ทวนอีกคู่หนึ่งครับผมถือว่าพลิกล็อกนาคู่นี้เหมือนกัน เพราะว่าสุโขทัยปกติเล่นดีในบ้านนะครับ แข็งแกร่งทีมใหญ่ไปเยือนเนี่ยมักเสียแต้มประจำแต่เกมนี้เล่นกับลำพูนครับ เจอทีเด็ดเข้าไปนะฮะลำพูนบุกมาชนะไปได้2-1นะครับ ก็ทำให้ลำพูนแฮปปี้กลับบ้านไป ส่วนสุโขทัยก็ระทมครับไม่ใช่เรือน้ำท่วมนะ แต่ว่าแพ้คาบ้านเนี่ยครับ มาดูเกมวันอาทิตย์นะ ยังเหลืออีกทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะ ไล่เลียงไปเลยดีกว่านะครับอาทิตย์คู่6 โมงเย็นนะครับระยอง FC เปิดบ้านรับการเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้ลูกทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนี่ ถือว่าน่าจับตาครับ โดยเฉพาะดาวเด่นอย่างคานาคำยก ซึ่งเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ให้กับทีมU23เนี่ยกลับมานะครับวงการเกมลุกในแมตช์นี้นะครับ แล้วก็นำนักเตะขุนพลดาวรุ่งหลายคน นะครับ ทั้งไทยและเทศนะของเมืองทองนะ ก็ไปเยือนระยอง ผมว่าเกมนี้อาจจะยากหน่อยตอนแรก แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ย ผมเชื่อในกลิ่นโค้ชอ้นครับ บุกไปชนะได้ครับ 2-1 นะครับ ในแมตช์นี้ฟันธงไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2นี่อยุธยาผมชอบการทำทีมโค้ชกัตมากนะทำทีมดีนะครับ เล่นเกมบุกเกมรับแดนกลางเยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้ยิ่งได้หน้าเข้ามาใหม่อย่างเปาโลคอลาโดด้วยนะโอ้น่าสนุกนะครับนัดนี้เปิดบารักลำเลียงของสิงห์เชียงรายนะฮะซึ่งก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ปีนี้ก็ บิ๊กฮั่นทำทีมได้ดีครับ ทรงดีนะ เกมที่แล้วเกือบได้แต้มจากบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ก็เจอกันเกมนี้ก็สู้สนุกครับ ก็รักพี่เสียดายน้องนะ ให้เสมอกันนะครับนะ1-1 หรือ 2-2 คู่สุดท้ายของวีคนี้นะครับ พลังการ FC น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ไปเสียฟอร์มแพ้กิเลนผยองเกมที่แล้วมา 0-2 นะฮะ นัดนี้กลับมาเปิดรังในบ้านตัวเองเลยที่สนามกีบัวครั้งแรกเลยนะครับ เจอกับ นครราชสีมามาสด้า 4 ของโค้ชละอิสระทีโล สมควรจะต้องได้3แต้มสักทีครับ นัดนี้นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ เจ้าของทีมคุยไปเยอะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น3คะแนนเท่านั้นที่พลังการต้องการนะครับ อย่าให้จบด้วยกันเสมอหรือแพ้คาบ้านนี่ผมว่ามันจะกลายเป็นขาลงทันทีนะลงรวดเร็วด้วยนะฮะเพราะนั้นเนี่ย นัดนี้เชื่อพลังการทำได้ครับ แต่จะเฉือนไปนะครับ 1-0 หรือ 2-1 ประมาณนี้นะครับอ่ะให้สนุกกับเกมส่งท้ายในวันอาทิตย์นี้กับแมตช์เดย์ที่ 4 ไทยลีกครับ